5 เพจราชการจังหวัดลำปางข่าวแน่นเอี้ยดโยเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ข้อมูลเรียงตามจำนวนผู้ติดตามจากมากไปน้อย แนะนำไว้ 5 เพจครับ ก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง โรงพยาบาลลำปาง ทททสำนักงานลำปาง แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนนะครับ คราวนี้มาดูกันในรายละเอียดว่าแต่ละเพจมีผู้ติดตามกี่คนครับ เริ่มต้นอันดับหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง มีผู้ติดตามถึง 46,000 กว่าคนครับ เยอะมากครับเยอะมาก อันดับ 2สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง อันนี้คนก็ต้องเยอะนะฮะ ตามตัวเลขก็พอๆกันเลย 46,000 นะฮะ ต่างกันที่อะไรเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ อันดับ 3 โรงพยาบาลลำปาง อันนี้ย่อมลงมาหน่อยนึง มีข้อมูลข่าวสารดีครับของโรงพยาบาลลำปางนะฮะเรื่องสุขภาพนี่นะฮะ มีผู้ติดตามถึง 39,000 คน อันดับ 4 อันนี้ด้านการท่องเที่ยวครับทททสำนักงานลำปาง มีผู้ติดตาม 21,000 คนครับด้านการท่องเที่ยวอยากเที่ยวที่ไหนไปที่นี่ไม่ผิดหวังครับ มีข้อมูลข่าวสารตลอดนะฮะ อันดับที่5นะครับด้านการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน มีผู้ติดตาม 2,700นะฮะ2,700 คนประมาณนี้นะครับจะต่างกันอันดับ4เยอะ แต่ที่เป็น 2,000 เนี่ยที่ผมเสนอมาเนี่ยนะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้มาจากข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนในจังหวัดลำปางและลำพูนไปดูได้นะครับแต่ละโรงเรียนเขาต้องทำข่าวบางโรงเรียนเนี่ยทำมากกว่าสัปดาห์ละฉบับทีเดียวนะฮะไปนั่งอ่านกันและเขาก็มีการส่งให้กับสปมเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาลงนะฮะเราก็สามารถติดตามข่าวสารได้ได้ผลงานเด็กๆโรงเรียนไหนได้ผลงานอะไรจากทั้งจังหวัดลำปางเลยนะในระดับมัธยมนะฮะครับผมแถมอีกหนึ่งกลุ่มก็แล้วกันก็คือกลุ่มลำปางซิตี้อันนี้คนลำปางรู้จักดีเพราะมีสมาชิกณวันที่ 2 กรกฎาคมผมแคปไว้นะมีถึง 305,747 โอ้เลข747กำลังสวยเลยถ้ายังไงก็ฝากติดตามทั้ง 6 นะฮะทั้ง 6 โซเชียลมีเดียนะครับแฟนเพจแล้วก็กลุ่มด้วยดูซิว่าวันพรุ่งนี้นะครับมะรืนนี้เดือนหน้าปีหน้ายอดจะเปลี่ยนไปอย่างไรจากผู้ติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ